กูรู้สึกว่าระเบิดกูฟุกเยอะมากเลยไอ้เหี้ยน็อกสองอะไอ้สัส <chuckles>
30 วิเอาลงมา
กำลังไป
ทำไมมันไม่เจอตั้งแต่แรกวะ
เห็นตัวมันอยู่เฮีย
แล้วมึงจะลงได้ไหมลงไม่ได้พวกมึงโดนยิงตายห่าหมดนะ
เอ้า
เอาเขาไหนเนี่ย
เขานี่ไง
เอานี่แหละนี่
มันลงได้ไหมลงไม่ได้นะ
เฮ้ยมีตัว
อ้าว
โอ้ โอ้
สโมกนอนเลย
โอ้โหไอสัตว์แล้วอ้อมมาตรงนี้ด้วย โอ้โห
<laughs>
ไอสัตว์
ใครมันจังไรอยู่ข้างบนไว้
ขำตัวเองจริงๆใครไอ้เหี้ยมันไปเนียนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ลงยัง มีนี่ ยังไงก็เรียกมา
ระวังระวังบ้านอ่ะคนเยอะ อย่าเสี่ยง
โอ้ยโดน ยอมหรอกไม่ยอมหรอก
ไอ้หมอไอ้หมอ
มันยิงมา ยิงมาแล้ว
มุกพี่นี่ใช้ไม่ได้ผลนะรู้ไหมพี่เมย์
เอามันใช้ไม่ได้แล้วเหรอคลิป อ๋อได้แล้ว เรียกเบอร์ 3มา
อุ้ยไปเรียกเลยเรียกตำมอสมาไอ้เบอร์สามไม่ได้เรื่อง
ต้องปีนข้างบนดิ
มันไม่ได้เรื่องอย่าไปเรียกมันมา อ้อมอ้อมอ้อมขวาอ้อมขวาเออ
เฮ้ยรถ
ขวาไปขึ้นอ้อมขวาไปขึ้นเนินฝั่งนู้นน่ะ ไปเล่นต้นไม้เสียเปรียบ รถถังยิงไปก็ไม่ระเบิด
ทักมัน เอ้าใช้
ไปไหนอะ
นุ ยิง วนกลับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่นนู่นไปเล่นเขาที่เดิมไป เขาไม่รัก
จบแล้วทีนี้เฮ้ย
แจมไปแจมไปแจมไปแจม
สักตัวก็ยังดี
ยิงไม่ได้หรอก100 นัดอะเฮ้ย ลบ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  ลบ
หลบไม่ได้ มาไล่กัน
สไน
เออ
สไนนัดเดียวแตกอ่ะ
เอามา มา โอ้โหยังไงก็ได้
มอส
ก็ยังดี
มึงเห็นใช่ไหมมึงควรทำตามนะ
ครับ
เฮ้ย แต่ระเบิด
วัดนั่นน่ะ นั่นน่ะตรงสโมกอะเห็นไหมน่ะ นั่นน่ะ
สอง สองโอ้หมดโอ้โห